ข่าวกันต่อนะคะนายกรัฐมนตรีขอให้ผู้ประกอบการได้เข้าใจถึงเหตุผลการเข้ามาบริหารประเทศยืนยันว่ารัฐบาลเน้นความร่วมมือทุกด้านกับต่างประเทศพร้อมกับเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณทุกโครงการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มอบโล่ให้กับบริษัทที่ได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิกดัชนีความยั่งยืนระดับโลกหรือ DJSI ภายในงานธุรกิจไทยขับเคลื่อนไทยสู่ความมั่งคั่งยั่งยืนด้วยมาตรฐานสากลที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและย้ำกับผู้ประกอบการว่าทุกบริษัทต้องดูแลสังคมร่วมกับรัฐบาลเพื่อให้เกิดความช่วยเหลือกันขอให้ผู้ประกอบการเข้าใจถึงเหตุผลที่ต้องเข้ามาบริหารประเทศยืนยันรัฐบาลเน้นความร่วมมือทุกด้านกับต่างประเทศทั้งนี้จะขับเคลื่อนแผนพัฒนารถไฟไทยซึ่งจะมีการสร้างรถไฟทางคู่รวมถึงกำลังพิจารณาเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่ขณะนี้มีนักธุรกิจบางรายเสนอการร่วมลงทุนกับรัฐบาลแล้วแต่ขอให้รัฐวิสาหกิจที่เป็นปัญหาปรับเปลี่ยนตัวเองและสนับสนุนแนวทางรัฐบาลนอกจากนี้ได้เร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณทุกโครงการและทุกกระทรวงจนขณะนี้เพิ่มขึ้นจากร้อยละ 20 เป็นร้อยละ 30 แล้วทั้งนี้ยอมรับการเบิกจ่ายงบประมาณล่าช้าเนื่องจากมีความเคร่งครัดในการตรวจสอบเพื่อป้องกันการทุจริตและทุกกระทรวงต้องรายงานผลให้ทราบทุกเดือน